กาศแล้วค่ะ5คนสุดท้ายแล้ว
Fourth runner-up is
รองอันดับ 4 ครับ
รองอันดับ4แล้วค่ะ
ได้แก่
Jamaica!
จาเมกาค่ะไปแล้ว
Jamaica.
เราไม่ค่อยเห็นผมสั้นเป็น
ชีหลุดไปแล้วค่ะจาเมกา
Miss Universe ครับ และเธอก็เป็น
ขอเชียร์โคลัมเบียแล้วกันนะคะ
ลองฟังเสียงนะคะเหมือนจะค้านกรรมการยังไงก็ไม่รู้นะคะ เสียงคนดู
รองอันดับ 4 ครับ
รองอันดับ 4ไปแล้วค่ะ
ดิฉันคนหนึ่งค่ะ <laughs> แอบเชียร์อยู่นะคะ
The third runner-up is
รอง 3
ค่ะ
Netherlands.
เนเธอร์แลนด์ไปแล้วค่ะ
สาวฮอลแลนด์ครับเป็นรองอันดับ 3 ครับ
ที่ 4ไปแล้วค่ะเหลืออีก3 คน
เหลือยูเครนโคลัมเบียซึ่งเป็นตัวเก่ง
เหลืออีก 3คน
แล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะ
โคลอมเบียค่ะโคลอมเบีย
แล้วก็อเมริกาซึ่งเป็นตัวเก่งตั้งแต่รอบแรกครับ คนซ้ายหลายคนพูดมากเหลือเกินว่าแม่มีโอกาสสูง
โคลอมเบียโคลอมเบีย
รองอันดับ 2 ครับ
Ukraine!
ยูเครน
ยูเครนค่ะ
ยูเครน
ตัวเก่งมาเจอกันตั้งแต่รอบแรกแล้วครับ
โคลอมเบียค่ะ
แล้วก็ถึง 2 คนสุดท้าย เราจะทราบแล้วครับในอีกไม่ถึง 1 นาทีข้างหน้าว่าใครคือ Miss Universe คนล่าสุด ระหว่างโคลัมเบียกับสหรัฐอเมริกา
Okay, two women left, USA and Colombia.
ลุ้นแบบติดขอบเก้าอี้เลยนะคะ
Please over to the center of the stage.
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
And as you step forward, let me remind you,
โคลัมเบียนั้นได้นางงามจักรวาลมาแล้ว 1 คน USA อเมริกานั้นได้มากที่สุดได้
โคลอมเบียได้ไปเถอะเพราะว่าหลายครั้งแล้ว
8 คน
เฉียดไปเฉียดมา
make a mental imprint, because this is a very special moment in your lives, okay? Now, if for any reason the new Miss Universe cannot fulfill her duties, the first runner-up
และ
Will
will
หาก Miss
take
take
Universe
over.
over.
คนปัจจุบันนั้นไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได
And Miss Universe
้ รองจะปฏิบัติหน้าที่แทนค่ะ
is Colombia!
โอ้ไปเป็นไปตามความคาดหมาย
ค่ะ
สุดยอดสาวลาตินอีกแล้วครับ ติดกับเวเนซุเอลาครับประเทศติดกันเลยครับอยู่ทางทิศตะวันตกของเวเนซุเอลา
โคลอมเบียค่ะเห็นไหมคะในที่สุด โอเคค่ะ รู้แล้วนะคะว่าใครเป็น Miss Universe แยกย้ายค่ะ
และ Miss Universe คนล่าสุดคือโคลัมเบียค่ะ
บ๊ายบาย
I think